จ้าพ่อจ๋าสวัสดีค่ะ
ครับ
โอ้ มื้อนี้เข้าจักหน่อยเนาะพ่อมื้อนี้
สามน้อยสี่น้อย
โอ้ สามหน่วยสี่หน่วย กาชาดออกหยังพ่อ
กาชาดมันออก 364 กับ 19
364 กับ 19
เข้าอยู่ทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ แม่นอีหลีตัวนี้ 364 กับ 19 เข้าบนเข้าล่างเลย
เข้าบนเข้าล่างสองน้อย
กาชาด
แต่ว่าปกติเบิ้ลทั้งล่างทั้งบน
เออ น้อยปกติ ถ้าเบิ้ลมันสิพลาดเนาะค่ะเนาะ
ครับ ทั้งบนทั้งล่างเอาโลดเนาะ
แม่น ทั้งบนทั้งล่าง
88 เลยเอาโลด
จ้า อ๋อ กาชาดเข้า 64 กับ 19 มื้อวานกาชาดเข้า 83 กับ 31 เนาะ วานเนาะ
ครับ
โอ้ กาชาดเข้าดีอยู่ช่วงนี้ กาชาดเข้าดี กาชาดเข้าดี เอาไปต่อเฮาพ่อ เลขหลักตัวใดพ่อจ๋า
67890
67890 ตัวประกบ 1 2 3 4 5 จับคู่ 61 62 63 64 65 71 72 73 74 75 81 82 83 84 85 91 92 93 94 95 01 02 03 04 05 ชุดวินตัวใดพ่อจ๋า
95230
95230 ระวังเก้ากับห้าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาท่านผู้ชมคะ ชุดนี้เป็นชุดเต็มของลาวพัฒนาพร้อมเด้อค่ะเด้อ เป็นชุดเต็มของลาวพัฒนา แล้วก็เป็นชุดฮานอย ลาว หุ้นทั้งมื้อนะคะ ท่านผู้ชมก็พิจารณาเอา ว่าจะคัดเอาตัวใด หุ้นกับฮานอยกับลาวออกอยู่เบิดมื้อในชุดนี้แหละ แล้วก็เป็นชุดเต็มของลาวพัฒนาพร้อม ลาวพัฒนาสิเป็นตัวใดท่านผู้ชมพิจารณาตามนี้นะคะ เที่ยวก่อนก็เข้าใช่ละเที่ยวก่อนก็91เนาะพ่อเนาะ
ครับ
1991เที่ยวก่อน เอาเที่ยวมื้ออื่นนี่สิเป็นตัวใดเอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขก่อนจักหน่อยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรมนะคะ หลังจากที่เข้าไปกาชาดเข้าบนล่าง กิจเข้าล่าง พิเศษเข้าล่าง ปกติหลุดเพราะว่าเบิ้ลถ้าเลขเบิ้ลนี่สิบ่มีVIP บนล่างนะคะมื้อนี้ก็มาตามต่อตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรมเลขหลัก 6 7 8 9 0 ตัวประกบ 1 2 3 4 5 จับคู่ 6 1 6 2 6 3 6 4 6 5 7 1 7 2 7 3 7 4 7 5 8 1 8 2 8 3 8 4 8 5 9 1 9 2 9 3 9 4 9 5 0 1 0 2 0 3 0 4 0 5 ชุดวิน9 5 2 3 0นะคะ ตัวระว่างก็คือ9กับ5ท่านผู้ชมก็พิจารณาตามนี้นะคะพอมีหยังสิบอกกับแฟนคลับ FC ฮานอยบ่
ครับวันนี้มันก็เขาอันบ่เปิ้นบนรางมันก็สิเขาเบิดแล้วว่านี่มันเบิ้นคักเนาะ
แม่น แม่นพอแม่น
8866
33
เบิดทั้งบนทั้งล่างแม่นปกติไหม
แม่น
พิเศษกับเบิ้น33อีก
<laughs>
นั่นเนาะมันเบิ้นพันนี่มันก็ถ้าปานนี้ก็ยังเข้าได้อยู่เนาะ
แม่นพ่อ
ครับคนแน่ครับเมื่อก็กันสิบ่เบิ้นกันบ่เบิ้นมันก็สิเข้าเบิดที่ดอกทั้งทีน้อยบนล่างก็ได้
จ้า
ถ้าผู้ใดสิซื้อเหล้าก็ซื้ออยู่ในนี้ละมักตัวใดก็จังซื้อเหล้านี่ก็ให้เน้น93นำแน่ครับ95อยู่ในเนี่ยมัน
อ๋อ
ก็เป็นของกูนะ
ลาวพัฒนาที่พ่อ
ก็พัฒนามัน93กับ95เนี่ยมันตรงใจอยู่เนี่ยมันก็สิเข้าเบิดละว่ากันหน้ามันเข้าก็ได้
ตัวใดก็93กับ95เนาะพ่อเนาะ
93กับ95เนี่ยเขียนไปก็มีเรา93กับ95อยู่อันหนึ่งว่า
อ๋อ เน้นเพิ่มเติมกับท่านผู้ชมค่ะลาวพัฒนาเน้นเพิ่มเติม93กับ95ด้วยค่ะท่านผู้ชมนี่
อย่างนั้นมันก็
93กับ95เน้นเพิ่มเติมนะคะ
เติม
จ้า
เขา
จ้า
ถ้าพวกเขาตัวนั้นก็สิเขาตัวอยู่ในหันละมั่วไปก็ได้งั้นมันสิบ่พี่จักตัวกับพวกโง่คือกันล่ะแล้ว เนี่ย ปรับซะ
จ้า
บ่เตะก่อนเล่าเนี่ยมันก็ บ่กันบ่เป็นบ่หยังก็สิใครอยู่นะเล่านี่ก็ได้เนาะ
<laughs> จ้า แม่นอยู่พ่อ
กันเปิ้นนี่ยากโลด
เออ
ก็มีเท่านั้นล่ะ บ่มีหยังหลายดอก
จ้าพ่อจ๋า จ้า ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆ เนาะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมา ให้หนูได้เป็นสะพานบุญให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนได้นำไปพิจารณา ได้นำไปมีโชคทุกมื้อทุกมื้อ หลายหน่อยแล้วแต่คนสิพิจารณาตามกำลังทรัพย์เจ้าของเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อย่าให้เดือดร้อนเจ้าของ อย่าให้เดือดร้อนผู้อื่นนะคะ ซื้อพอได้ค่าปลาทู ค่าไข่ ค่าลูกไปโรงร่ำโรงเรียนกับพ่อนะคะ หรือผู้ใดกระเป๋าหนักก็จัดเต็มสตรีมแล้วแต่ความเหมาะสมของไผของมันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้า เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า เป็นคลิปตัวเลขแนวทาง ตัวเลขแนวทางของ ยังลาวของอันเม็ดเพชร ยังลาวของอาจารย์สมยศ บ่ทันได้มา ถ้าเพิ่นมาก็สิส่งลงให้อีกเทื่อหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ฮานอยของพ่อพรหมก็จบเพียงแค่นี้ ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆ เนาะพ่อเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพ่อขา ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ